กินข้าวเร็ว
เถิบออกมาอีกหน่อย หนูต้องเถิบมาก่อน
มา เขาคุ้นกับเราแล้ว มา หอมแดงมากินข้าวมาลูก
หางไม่ตกเลย
หอมแดงมากินข้าว มากินข้าวมา หอมแดงกินข้าวนะ อ่ะ กินข้าวไป อันนี้หมาเจ้าของบ้านเก่า ไม่ต้องคาบสิลูก หนูจะคาบทำไม เขาไม่รู้ชื่ออะไร เราก็เพิ่งรู้ว่ามันเป็นหมาเจ้าของบ้านเก่า เราก็ตั้งแต่มาอยู่เราเห็นเขาเราก็ให้ข้าวตั้งแต่มาอยู่แล้วอะ แต่เพิ่งรู้ได้ 3-4 วันว่า เขาเป็นหมาเจ้าของบ้านคนเก่านะ เราก็เลยตั้งชื่อเขาว่าหอมแดง ตอนแรกเราเรียกเขาไอ้จอน เฮียช้างบอกว่ามันเป็นตัวเมีย มันไม่ใช่ตัวผู้ เฮียช้างบอกให้เรียกไอ้ทองแดง เพราะว่ามันตัวสีแดง เราก็เลยบอกไม่เอาอะ ตั้งชื่อหอมแดงดีกว่า <laughs> เอาชื่อของที่ในเฟซที่เขาเรียกฮิปโปแคะแกที่เขาให้ตั้งชื่อ มันมีชื่อหอมแดงเราชอบ เราก็เลยมาตั้งชื่อให้ไอ้เจ้าหมาหลงนี่เขาว่าหอมแดง ก็เลยให้ข้าวทุกวันเลย ให้ข้าวให้น้ำ ให้ที่รั้วบ้านนี่แหละ หอมแดงกินไป วันนี้ข้าวน้อยนะลูก ปกติหางเขาจะตกนะ เขาเดินมา แต่ว่าวันนี้เมื่อเช้าเราไปจับเขาข้างนอกไง เขาเดินผ่านเรา เราก็เรียกเขาหอมแดง หอมแดง แล้วเราก็ จับเขา วันนี้เขาเดินมาหางก็เลยไม่ตก ฮะ
จะทิ้งเมียไว้ข้างนอก
เหรอ <laughs> เฮียช้างจะล็อกบ้าน <laughs>
กูว่าเจ้าของเก่าผู้ชายคงเตะมัน
ทำไมอ่ะ มันกลัวผู้ชายใช่ไหม
มัน ใช่คือกูเรียกมันยังไงมันก็วิ่งหนี
เมื่อเช้าเราเจอเขาอยู่ข้างนอก
อืม
เราก็เลยเรียกเขา แล้วเราก็แบบเดินพยายามไปใกล้เขาจะไปจับเขาไง
อืม กินไม่ได้
เขาก็เลยคุ้นกับเสียงเราแล้วไง
อืม
เราตั้งชื่อให้เธอใหม่ เธอชื่อหอมแดงนะ ถ้าเราเรียกหอมแดง เธอต้องมากินข้าวนะ
ปากนิดเดียวมันก็รู้เนาะ
<laughs> ตอนแรกก็ไม่ได้เอาน้ำให้ แล้วก็นึกขึ้นมาได้ วันที่ฝนตกอะ นึกขึ้นมาได้ว่า เอ้ย ให้แต่ข้าวเขากิน ให้แต่อาหารเม็ดเขากิน แล้วเขาจะไปกินน้ำที่ไหน เพราะว่าแถวเนี้ยเขาไม่มีน้ำไง เราก็เลยให้เฮียช้างใส่น้ำมาให้หอมแดงเขาด้วย ตอนแรกว่าจะเอาเข้าไปอยู่ในบ้านอีกตัวหนึ่งแต่ว่าเฮียช้างบอกว่า ไอ้ปุกกี้อ่ะมันแสบไง มันไม่ยอมรับ มันวิ่งถ้ามันเจอเนี่ยเปิดประตูมาใช่ปะไอ้หอมแดงเดินมารอกินข้าวเนี่ยไอ้ปุกกี้เขาจะวิ่งไล่กวดออกไปไง ก็เลยเอาหอมแดงเข้าบ้านไม่ได้ ก็เลยต้องให้เขาอยู่ข้างนอก แล้วก็ถึงเวลาเรากินข้าวเสร็จอย่างเงี้ย ก็จะเอาอาหารมาให้เขาแล้วตอนเช้าก็ ถ้าเห็นเขาเดินมาก็แปลว่าเขาหิวเฮียช้างก็จะเอาอาหารเม็ดอะเอามาให้กินก่อน
เดี๋ยวตูนหมาได้ปะ
หอมแดงกินน้ำด้วยลูกไปไหนอะ หอมแดงจะไปไหน ไปไหนคะ หนูจะไปไหนลูก เดี๋ยวถ้าเขากินอิ่มเขาก็จะเดินกลับไปที่ถนน หน้าปากซอย หางเขาไม่ตกแล้วเห็นปะหางเขาไม่ค่อยตกแล้ว เขาคุ้นกับเสียงเรา หอมแดง ไหน มาจิมาดิ หอมแดง มาดิมาดิ ไหนมาจับหน่อยดิให้จับไหม หอมแดงให้จับไหมลูกหอมแดง หอมแดงให้จับไหมมาเร็วมาหาหน่อยเร็วนะ มาหอมแดงเร็ว ไม่ให้จับเหรอหอมแดงไม่ให้จับเหรอ ไปแล้วอิ่มแล้วหอมแดง ไปแล้วเหรอ
เขาอิ่มแล้วมั้ง
ไปแล้วแปลว่าอิ่มแล้ว